มายของสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ ครั้งที่ 16 ในระดับประเทศ และระดับพื้นที่ต่อไป ประกาศณวันที่ 21 ธันวาคม 2566
ขอเสียงปรบมือด้วยครับสำหรับเจตนารมณ์ของพวกเราทุกคนในครั้งนี้นะครับ และขอเรียนเชิญทุกท่านกรุณาอยู่บนเวทีต่อนะครับ เพื่อถ่ายภาพที่ระลึกร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นเจตนารมณ์สำคัญที่จะสร้างความเป็นธรรมด้านสุขภาพโอกาส และความหวังอนาคตประเทศไทยครับ
รวมถึงนะคะท่านแขกผู้มีเกียรติและเครือข่ายที่อยู่ในระบบซูมด้วยท่านผู้มีเกียรติในห้องประชุมขอเชิญนั่งได้นะคะเพื่อสุขภาพเข่าของทุกท่านนะคะ และด้านบนเวทีนะคะจะถ่ายภาพด้านหลังนะคะจะเป็นการถ่ายทอดสดผ่านระบบซูมเมื่อสักครู่นี้ท่านรองนายกบอกแล้วว่าวิกฤตก็เป็นโอกาสโควิดทำให้เรามีการสื่อสารที่เชื่อมต่อถึงกันได้นะคะนั่นก็คือการสื่อสารผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะคะรวดเร็วอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้ก็สามารถที่จะมาร่วมกันได้นะคะ และตอนนี้นะคะจะได้ถ่ายภาพร่วมกันกับการประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันในการขับเคลื่อนสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งที่ 16 ค่ะ
ครับ
ถ่ายผ่านระบบซูมเรียบร้อยนะคะ
เดี๋ยวนะฮะสักครู่ครับ
ค้างไว้สักครู่